งานสกรีนเสื้อที่ใช้บล็อกสกรีนขนาดลายได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าหลายท่านสอบถามกันเข้ามามากนะครับ ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับ การพิมพ์แบบบล็อกสกรีนคือการสกรีนโดยตรงนะครับ ใช้บล็อกในการสกรีน โดยกำหนดเป็นหนึ่งสีต่อหนึ่งบล็อก ซึ่งเหมาะกับการพิมพ์เสื้อสกรีนจำนวนมาก เนื่องจากเมื่อสร้างบล็อกขึ้นมาแล้วบล็อกหนึ่งสามารถนำไปสกรีนเสื้อได้จำนวนมาก และขนาดทั่วไปก็จะลงได้อยู่ประมาณ สิบหกคูณสิบแปด นิ้วนะครับ ถ้าขนาดใหญ่วันนี้นะครับก็จะลงเสื้อไซส์ที่มีขนาดเล็กไม่ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการงานสกรีนที่มีขนาดเล็ก หรือมีรายละเอียดมากๆนะครับ แล้วทำจำนวนน้อย ทางเรานะครับขอแนะนำงานสกรีนแบบ ดี ที จี นะครับ การพิมพ์ภาพสกรีนลงบนผ้าโดยตรง โดยใช้เครื่องพิมพ์ดิจิตอลปรินเตอร์นะครับ ได้งานพิมพ์ที่มีความละเอียดสูงคมชัด สามารถติดลงบนผ้าได้โดยตรงนะครับ โดยไม่ต้องใช้กาวหรือความร้อนใดๆเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อเสื้อเปล่ากับเราหรืองานสกรีนในรูปแบบต่างๆ ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ